Oh, we live.
สวัสดีค่ะทุกคนก็หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิป YouTube มานานมากๆเลย ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยากกลับมาทำมากขึ้น แบบเหมือนอยากกลับมาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย อย่างบางคนที่ติดตามหรือ follow เนยบน TikTok หรือว่า Instagram ก็จะรู้ว่าเนยจะชอบทำเป็นพวกคลิปสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่คือส่วนในแพลตฟอร์ม YouTube ก็อาจจะแบบมีการพูดคุย นี่นะคะ เราจะมา Open Box เสื้อผ้าจากแบรนด์ Sasiwan กัน ก็เนยก็ได้มาทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าแต่ละเซตเป็นยังไง
As the pain begins to ease.
ใส่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะเนยแบบอยากดึงให้ตรงนี้มันลงมานิดนึง มันมีความเหมือนมันจะ casual แต่ว่ามันออกแนวแบบ quiet luxury อะทุกคน ส่วนตัวเนื้อผ้าก็โอเคนะคะ detail cutting ก็โอเคเลยอะรู้สึกแบบใส่สบาย เพราะเนยอะเป็นคนที่จะไม่ได้ชอบใส่เสื้อผ้าที่ผ้ามันหนามากๆ แล้วอันเนี้ยน้องก็แบบมีความทุกคนดูดิ พอใส่อย่างนี้ใช่ปะรู้สึกว่าแบบสมมติเวลาเราใส่outfit ที่คอมันเป็นอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราต้อง add accessory นิดนึง เป็น my favorite brand นะคะของพี่วาเลนไทน์ชื่อว่าวาลิชิงเห็นปะทุกคน มันมีความแบบ
Don't know what will last, last. Yeah.
เราจะต่อไปด้วยเซตที่ 2 นะคะ ซึ่งเซตนี้น้องเป็นคอเซ็ตใช่ เป็นคอเซ็ตแล้วก็เป็นกระโปรง ทุกคนน้องไม่ใช่กระโปรง น้องจะเป็น feel นี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นกางเกง รู้สึกว่ามันโอเคนะ เพราะว่านั่งเนยเป็นคนนั่งไม่ระวัง มัน tight มากแล้วมันก็ค่อนข้างพอดีตัวจริงๆมาก cutting โอเคขอให้ดูเนื้อผ้าเขาใกล้ๆอีกรอบหนึ่งของตัวกางเกง แล้วก็เขามีเป็นซับในให้ด้วยสำหรับใครที่แบบกลัวว่าเอ๊ะผ้ามันดูบางแล้วมันจะใส่แล้วมันจะโป๊หรือเปล่า ไม่ค่ะ เขามีซับใน ก็คือเลิศจริงๆพอยหลักไม่มีอะไร อยากกลับมาทำ YouTube วิดีโอแล้วก็อยากมาพูดคุย เพราะว่าทุกคนใน TikTok กับใน Reels อะไรเงี้ยมันสำหรับ short clip ใช่ปะก็เลยรู้สึกว่าไม่พอ ก็วันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า bye.
You'll be fine.